ฤดูกาลตามธรรมชาติมีสี่ฤดูคือฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูแล้งฉันใด ชีวิตของมนุษย์ก็เปรียบได้กับฤดูกาลทั้งสี่ชั้นนั้นเหมือนกัน นั่นก็คือฤดูร้อนก็ได้แก่ช่วงเวลาที่เรากำลังลงมือสร้างเนื้อสร้างตัว กว่าจะประสบความสำเร็จก็แทบล้มประดาตาย ฤดูหนาวก็คือช่วงเวลาที่เราทำอะไรก็ตาม มองไปทางไหนก็ไม่มีใครจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ จากนั้นก็มาถึงฤดูฝน ก็คือโมงยามที่เราทำอะไรก็ตาม ประสบความสำเร็จไปเสียทุกเรื่อง แต่อย่างไรก็ตาม วันหนึ่งฤดูแล้งก็จะมา นั่นก็คือวันเวลาที่เราจะต้องทิ้งสิ่งทั้งปวงนี้ไปสู่โลกหน้า ใครก็ตามที่ไม่รู้จักปรับตัวเมื่อฤดูกาลทั้งสี่หมุนเวียนเข้ามา คนเช่นนั้นจะไม่มีภูมิคุ้มกันในการดำรงชีวิต ส่วนคนฉลาดเรียนรู้ที่จะอยู่กับฤดูกาลทั้งสี่อย่างมีปัญญา ฤดูไหนผ่านมาก็พร้อมจะรับมือ